สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกวลิน วังแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องที่มาและความสำคัญของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จังหวัดตาก เดิมตั้งอยู่ที่วัดดอยเขาแก้ว แต่ในปีพศสองสี่เก้าศูนย์ ชาวเมืองเห็นว่าศาลเดิมไม่สมพระเกียรติ จึงได้ย้ายและสร้างศาลใหม่ พร้อมหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยกรมศิลปาการในปีเดียวกันนั้นเอง ถือเป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งแรกของประเทศไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนและเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัด ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมีความสำคัญในฐานะสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์และการกอบกู้เอกราชของชาติไทย โดยเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนที่แสดงความเคารพและศรัทธาต่อพระองค์ในฐานะวีรบุตรผู้กอบกู้บ้านเมือง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรและเรียนรู้ความเป็นมาของชาติ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น ฐานที่มั่นในการกอบกู้เอกราช สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงใช้เมืองจันทบุรีเป็นฐานที่มั่นในการรวบรวมไพร่พลเสบียงและสร้างอำนาจขึ้นใหม่ หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเพื่อกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทย ศูนย์กลางการต่อสู้ในอดีต จันทบุรีเป็นเมืองที่มีชัยภูมิที่เหมาะสม เป็นหัวเมืองชายทะเลที่ปลอดจากสงครามและอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงใช้เป็นที่ตั้งทัพเพื่อรวบรวมไพร่พลและเรือรบ ก่อนที่จะกลับไปขับไล่พม่าได้สำเร็จ ความสำคัญทางจิตใจและวัฒนธรรม ศูนย์รวมจิตใจ ศาลเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชนในพื้นที่ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย การมาเยือนศาลทำให้ได้เรียนรู้และสัมผัสกับบรรยากาศที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาการกอบกู้เอกราช ศาลนี้ได้รับการบูรณะโดยการบริจาคเงินของชาวจันทบุรีในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีอยู่ทั่วประเทศ สะท้อนถึงความสำคัญและความเคารพศรัทธาที่ชาวไทยมีต่อพระองค์ ในฐานะวีรกษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทย ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นศาลแห่งแรกของประเทศไทย พระบรมรูปภายในศาลอยู่ในพระอิริยาบถประทับบนราชอาสน์ พร้อมด้วยพระแสงดาบฟาดบนพระเพลา ปัจจุบันปี พศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ศาลนี้มีอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว ศาลพระเจ้าตากสิน เป็นที่ที่แสดงถึงความกล้าหาญของพระเจ้าตากสินมหาราชในการกอบกู้เอกราชของชาติ เมื่อผู้โดยรอบจะเห็นว่ามีผู้นำรูปปั้นต่างๆ มาถวายจำนวนมหาศาล แสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์จากการขอพรได้ผล และทุกช่วงรอยต่อสิ้นปีขึ้นปีใหม่จะมีงานฉลองจัดที่ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นประจำทุกปี ซึ่งมีผู้คนจากทั่วประเทศเดินทางมาร่วม มีที่จอดรถรองรับสะดวกสบาย ศาลพระเจ้าตากสินเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยศาลเหล่านี้มีอยู่หลายแห่งในประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ที่พระองค์เคยเสด็จผ่านหรือใช้เป็นฐานที่มั่น เช่น จังหวัดจันทบุรี ศาลพระเจ้าตากสินตั้งอยู่บริเวณหน้าค่ายตากสิน เป็นอาคารทรงเก้าเหลี่ยม ภายในประดิษฐานพระบรมรูปหล่อด้วยทองเหลือง ความเชื่อของศาลพระเจ้าตากสินมหาราช เน้นไปที่การขอพรเพื่อขจัดอริ ชนะศัตรู ปลดหนี้สิน ค้าขายร่ำรวย และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการเรียน เมื่อขอพรที่สำเร็จ จะนิยมแก้บนด้วยสิ่งของที่บนไว้ เช่น ดาบไทย ช้าง ม้า ไก่ ประทัด และอาหารที่เคยถวาย ความเชื่อโดยรวม พระองค์ทรงเปรียบเสมือนองค์สมเด็จพระสยามเทวาธิราชเจ้าที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินไทยให้รุ่งเรืองและมีชัยชนะเหนือศัตรู พลังอำนาจ เชื่อว่าพระองค์จะทรงประทานพลังแห่งแสงสว่าง